ในนามแฟนเก่า รู้ข่าวก็ดีใจแล้ว พูดสักคำดื่มน้ำสักแก้ว แล้วพี่ก็จะลาไกล อุ๊ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องกล้าทำอะไรลูก
อ่านหนังสือค่ะ
โอ้โห อ่านหนังสือแต่เช้าเลยวันนี้ขยันมาก สวัสดีเพื่อนๆนะครับมัลเบอรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมผมณหนวดเกษตรนอกโรงเรียนนะครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันหลังจากที่ห่างหายไปหลายวันก็ไม่ได้ไปไหนก็อยู่ที่สวนเนี่ยนะครับ วันนี้ณหนวดจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดู หม่อนสายพันธุ์ไต้หวันสตรอเบอรี่นะครับ ที่ตอนนี้ เราริดใบทำผลนะครับ กิ่งเยอะมาก นะครับ แล้วก็ต้นเนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากๆนะครับ นี่ผมเพิ่งริดใบไปเมื่อวานนะครับ ก็ทำการตัดใส่ปุ๋ยแล้วก็ตัดหญ้านะครับ แล้วก็ริดใบ นะครับ ก็ดูอัตราการแตกตาเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งเนื่องจากว่า คือไม้จริงๆเนี่ยเขาพร้อมที่จะแตกตา พร้อมที่จะทำผลเนี่ยก่อนฝนแล้วนะครับ แต่ทีเนี้ยเนื่องจากว่าเรากลัวว่าฝนมันตกเสร็จปุ๊บเนี่ย รสชาติของผลมันจะ คือช่วงหน้าฝนมันจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยอยู่แล้วแหละฮะ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญตอนนั้นก็คือน้าหนวดไม่พร้อมที่จะทำผล นะครับ ก็เลยปล่อยมาจนนี่แหละนะครับ ปลายฝน เมื่อวานก็เลยจัดการนะครับ แต่ว่าหลักสำคัญก็คือเราต้องมาลุ้นกันว่าเขาจะแตกตาได้เยอะขนาดไหน นะครับ จะแตกตาได้เยอะขนาดไหน แต่ว่า ก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกนะฮะคือปัญหาทุกอย่างเราก็สามารถที่จะแก้ได้ ถ้าสมมุติว่าเขาแตกตาไม่เยอะก็เอาเท่าเฉพาะที่เขาแตกตาได้ก่อน แล้วหลังจากนี้เดี๋ยวเราค่อยมาตัดแต่งกิ่งทีหนึ่ง นะครับ กิ่งค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ นี่นะครับ นำไปเสียบได้นำไป ติดตาได้เลยเนี่ยแบบนี้นะครับ ยังเหลืออีกประมาณ 4-5 ต้นที่น้าหนวดยังริดไม่หมด เดี๋ยวทางนี้ก็จะริดเหมือนกันนะครับ ทางนี้ก็จะริดเหมือนกันพวกชมพูอิตาลีนะครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูเฉยๆนะครับ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากนะฮะเป็น ไต้หวันสตรอเบอรี่เนี่ยเป็นไม้ที่โตไว นะครับ ถ้าระบบรากดีปุ๊บเนี่ย โคนก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ โคนใหญ่มาก เป็นโคนของหม่อนพื้นบ้าน นะครับ ก็จะมีพวกบุรีรัมย์หม่อน พื้นบ้านธรรมดาก็มีนะครับ อันนี้ที่ยังริดไม่หมด นี่ นะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆริดใบ ตอนนี้เขาพร้อมแล้วพร้อมที่จะทำผลแล้วนะครับ ถ้าต้นเขาใหญ่ขนาดนี้เนี่ย นะครับ หลักสำคัญก็คืออยู่ที่ระบบน้ำที่ เดี๋ยวให้ดูทางนี้ดีกว่าทางนี้มันจะไม่ย้อนแสงนะครับ นี่ฮะดูตอ ใหญ่มาก ขนาดโดน ใบพัดไปก็ไม่เป็นไร <laughs> ใหญ่มากดูดินะครับ ประมาณ2มือโอบนี่มืออยู่นี่ ก็โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้พามาดูเฉยๆแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะครับน้าหนวดก็จะ มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันอีกสักครั้งหนึ่งก่อน นะครับเรื่องของการแต่งกิ่งจริงๆแล้วไม้เนี่ยนะครับถ้ามันสูงมากหรือกิ่งใหญ่มากเนี่ยเราสามารถที่จะ ตัดแต่งกิ่งได้ตามที่เราต้องการเลยเราอยากได้กิ่ง ทรงไหนแบบไหนนะครับ นี่ ข้อเสียของไม้ที่ถ้ามันแก่เกินไปเนี่ยแล้วเราไม่ได้ทำผลในช่วงที่เขาพร้อมเนี่ยนะครับ มันจะมีข้อเสียก็คือ ตาที่เขาแก่มากๆเนี่ยเขาจะ ไม่ค่อยแตก นะครับแต่ไต้หวันสตรอเบอรี่ถือว่าเป็นไม้ที่ เป็นหม่อนที่ สามารถที่จะแตกตาง่ายอยู่ นะครับถ้าน้ำพร้อมนะน้ำพร้อมอันนี้ผมก็ทำช่วงปลายฝนพอดี นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวน้าหนวดจะพามาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็พามาดูแค่นี้ก่อน นะครับนี่ ไม่ได้โน้มนะโน้มไม่ได้เลยเพราะว่ากิ่งเขาเนี่ยติดกัน <laughs> เขาคือต้นเขามันระยะห่างมันแค่2 เมตรกว่าๆไงฮะ2 เมตร 50นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาโน้มมันจะโน้มไม่ได้มันชนกันหมดเลย นะครับก็เลยปล่อยแบบนี้แหละมันก็สวยดีเหมือนกันเป็น ก็ถามว่าน้าหนวดทำทรงอะไรเนี่ย น้าหนวดก็จะบอกว่าเป็นทรงไทยดีกว่านะ <laughs> เดี๋ยวให้ดู ดูจากมุมไกลหน่อยว่ามันเป็นทรงไทยหรือเปล่า นี่เห็นไหมฮะ เขาเรียกว่าทำหม่อนทรงไทยแบบเนี้ย <laughs> ไม่ต้องโน้ม เห็นไหมเหมือนกับจั่วของหลังคาทรงไทยอ่ะ นะครับก็ สวยไปอีกแบบหนึ่งทีนี้ก็มาดูนะว่าผลจะออกมา แบบไหนนะครับ การปลูกหม่อนนะครับหรือว่าการปลูกพืชเนี่ยนะครับเราก็สังเกตแล้วเราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆนะครับตราบใดที่ต้นเขายังอยู่ นะครับถ้าเราดูแล้วมันแตกตาน้อยเราปล่อยไปก่อนนะครับมาชุดหลังเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนทรงเปลี่ยนอะไรตัดแต่งกิ่งเขาให้เหลือน้อยเดี๋ยวกิ่งเนี่ยผมกิ่งเล็กๆเนี่ยผมก็จะตัดออกเหมือนกัน นะครับหรือว่าท่านใดที่สนใจกิ่งก็สามารถจะทักข้อความมาได้นะครับทัก add ไลน์มาได้ที่ 0954321434 นะฮะกิ่งไต้หวันสตรอเบอรี่ ติดตาสวยมากเลยกิ่งเสียบกิ่งติดตาก็มีนะครับ วันนี้น้าหนวดลาเพื่อนไปก่อนนะ ก็ก่อนจากกันก็ฝากช่องพี่ต้อมนะครับต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแปรนนะครับช่อง พี่เอนะครับ9ทีละ9เกษตรอินทรีย์ ช่องพี่น้อยนะครับน้อยทำสวน นะครับแล้วก็ เกษตรกรชาวบ้านก็ขอบคุณด้วยกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านี่ดูใบนะโอ้โห ใบเยอะเลยใบพวกนี้ก็จะกลายเป็นปุ๋ยเหมือนกันนะครับใบก็จะกลายเป็นปุ๋ยก็จะไม่ไปไหน เราลิดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็วางไม่ต้องเอาไปสุมโคนกันนะเราลิดตรงไหนมันก็หล่นไปเดี๋ยวเขาก็ นะครับจะกลายเป็น ธาตุอาหารให้กับต้นไม้ของเราเนี่ยนะครับ จะทำให้ดินเนี่ยมีออกซิเจนนะครับ เพราะว่าดินที่นี่เป็นดินนาอย่างที่ผมบอกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง พยายามตัดหญ้าเอา ตัดหญ้าเอาสางโคนเอา แต่ก่อนในมดเยอะมากนะฮะแต่พอเราทำความสะอาดต้นเนี่ย เวลาเราริดใบริดอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ย ใบที่มันค้างๆอยู่ตามต้นไม้เราต้องเอาออกให้หมดนะครับทำให้โคนเขาสะอาดที่สุด ถ้าโคนเขาสะอาดเนี่ยไม้ นะครับ มันก็ จะทำให้มดเนี่ยไม่ขึ้นไปข้างบน นะครับ แล้วหลังจากนี้เราก็มาฉีดพวกสารสะเดา นะครับ น้ำส้มควันไม้อีกทีหนึ่งตอนที่เขาเริ่มแตกยอดใหม่ นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้พวก เพลี้ยพวกหนอนพวกแมลง มันมาวางไข่นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมคิดดีพูดดีทำดี แล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามา ในชีวิตน้าหนวดลาทุกท่านไปแล้วสวัสดีครับ พรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ก็ขึ้นทางเก่า